สวัสดีค่ะ วันนี้ Krunao จะพาเข้าครัวเจ ทำเมนูง่ายอร่อยและได้บุญ กับข้าวผัดเจ หอมกลิ่นซีอิ๊ว ผักหลากสี น่ากินสุดๆค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ นี่เป็นวัตถุดิบสำหรับสองที่ ข้าวสวยเย็นสองถ้วย เต้าหู้แข็งหั่นเต๋าเล็กครึ่งถ้วย แครอทหั่นเต๋าหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ถั่วลันเตาหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ข้าวโพดหวานหนึ่งส่วนสี่ถ้วย เห็ดหอมแห้งแช่น้ำหั่นชิ้นสองดอก ซีอิ๊วขาวสูตรเจสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งส่วนสองช้อนชาเพิ่มสีสวย น้ำตาลทรายหนึ่งส่วนสองช้อนชา น้ำมันพืชหรือน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นเล็กน้อย ไม่ใส่ก็ได้ มาเริ่มกันเลย กระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันหรือน้ำมันงาลงกระทะ จากนั้นใส่เต้าหู้กับเห็ดหอมลงไป ผัดให้เหลืองหอม นี่แหละกลิ่นความสุขของครัวเจ ใส่แครอทถั่วลันเตาข้าวโพดสีสดสวย ในกระทะ ผักไม่ต้องผัดนานนะคะ แค่พอสุกจะได้สีสวย และยังมีความกรอบนิดๆ เวลาทานจะอร่อยมาก ใส่ข้าวเย็นลงไปค่ะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ซีอิ๊วดำนิดๆ และน้ำตาลทรายนิดเดียว ผัดให้เข้ากันจนสีสวยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดเจของเรา หอมกลิ่นซีอิ๊ว ผักสีสวย เต้าหู้กรอบ น่ากินมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ และอยากให้ Krunao ทำคลิปเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ครูเอามาทำคลิปสอนให้แน่นอนค่ะ